แผนกบัญชีนะครับ มาครับ
บอกว่าให้เก็บเก็บเป็นคนคนละร้อยค่าให้มาถามค่ะแต่พวกหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะ ในวิชาการตรงนี้นะคะไม่ใช่แค่เพียงภาษาอย่างเดียวนะลูกนะ เป็นภาษาที่พูดถึงเหมือนกันร้อยภาษาจีนด้วยลูก แล้วรวมไปถึงนะคะรวมไปถึงสื่อออนไลน์ที่ใช้ในแต่ละห้องก็เงินมาจากในส่วนหนึ่งร้อยบาทเช่นเดียวกัน เมื่อกี้แม่แจ้งตัวเลขให้แล้วใช่ไหม แจ้งตัวเลขให้ทราบแล้วใช่ไหมเงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าไม่เห็นสาลีตามแผนปฏิบัติการจะเอาเงินไปใช้ได้ไหม ไม่ได้ค่ะลูกแผนปฏิบัติการที่มีอยู่เป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเอาเงินใช้ไม่ได้ และเช่นเดียวกันในเรื่องวิชาการตรงนี้นั้นและขอแจ้งลูกๆที่บอกไปแล้วว่าเรื่องของการดำเนินงานตรงนี้นั้นเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในภาคเรียนนี้ เราจะประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาใหม่ เพื่อที่จะดำเนินการตามที่ลูกเสนอมา จะส่งผลในภาคเรียนหน้าลูกพอใจไหมคะ ภาคเรียนหน้าที่จะถึงนี้เราจะพิจารณาเรื่องระดมทรัพย์ให้ลูกใหม่ นะคะพอใจไหม เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะเข้าสู่กรรมการบริหารสถานศึกษาแล้วจะให้เขาพิจารณาออกมาชัดเจนพอใจไหมลูก นะมีหน้าที่ทำให้ตรงนี้นะคะ
ผมน่าอยู่สักเรื่องนึงนะครับคือผมจะไม่ได้หนึ่งละนี้ครับ ผมอ่าเป็นรุ่นพี่ก็มานานแล้วครับผมบอกผมว่าผมอยู่วิทยาลัยอาชีวะมาเจ็ดปี ผมบอกว่าบางคนอาจจะมองว่าผมโง่ไปไปมาทำไมไม่จบ ผมก็ยอมรับครับ แต่ความเป็นจริงคือชีวิตผม มีการต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบผมยอมรับผมเป็นคนตื่นสายแต่ผมขอบอกว่าผมเป็นคนขยัน การ ถามว่าผ่านง่ายการที่ทำครับ ใครให้รายงานสำคัญผมผมทำ มีนักศึกษาฝึกงานอยู่ ภายนอกซึ่งเขาถามผมว่า นักศึกษาอย่างเขา ฝึกงานภายนอกไม่ได้กลับเข้ามา ในกิจกรรมในวิทยาลัย ซึ่งค่าที่เก็บค่าเทอม เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแค่ อย่างแรกครับ ค่าศึกษาดูงาน สามร้อยบาท เขาไม่ได้ไป
อันนี้ตอบเองนะคะดิฉันเมื่อกี้ได้ตอบไปแล้วว่าเทอมที่ไปฝึกงานเทอมหน้าแผนกวิชาจะเป็นคนพาไปค่ะ นะอันนี้ชัดเจน
เก็บเลยเทอมนี้ครับ
ไม่ค่ะเงินอันนี้เราล็อกไว้ให้เลยคนปีการศึกษาที่แล้ว แผนกนิติศิลป์หรืออะไรเนี่ยใช่ไหมคะที่ไม่ได้ไปภาคที่หนึ่งก็ยังต้องไปภาคเรียนใช่ไหมคะที่สองอันนี้ชัดเจนค่ะลูกคนไหนที่ไม่ได้ไปในภาคเรียนที่หนึ่งเราให้ไปภาคเรียนไหนที่สองค่ะ
ผมจะได้ทราบครับว่าค่าศึกษาดูงาน ทางกรมอ่ะเขาให้มา
เฉพาะเด็กกวชคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาททางกวช แล้วเราก็มาระดมทรัพย์ให้กับทุกคนเท่ากันหมดคือ เขาจะใช้ประมาณสามร้อยนั่นหมายความว่ากวชก็ระดมทรัพย์สองร้อยบาท แล้วก็มีเงินจากของเอปีห้าปีหนึ่งร้อยก็รวมเป็นสามร้อยส่วนกวชเขาให้รับระดมทรัพย์จากไม่ได้จากกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้เป็นบาทบาทดังนั้นคุณต้องเก็บสามร้อยบาทค่ะลูกนะคะ
เรื่องต่อไปครับ นักศึกษาช่วยคิดนะครับว่านักศึกษาที่ออกไปฝึกงานภายนอกและไม่กลับเข้ามา ค่าห้องสมุด ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าห้องพยาบาล เขาใช้หรือเปล่า
เราฟังคำตอบไหมลูกฟังนะคะ วิทยาลัยแห่งนี้เป็นวิทยาลัยที่รับงบจัดสรรมาจากรัฐบาลตามรายหัว ยอดเด็กกวชขณะนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้า คนกวศมีอยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าคนรวมแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน ในเรื่องต่างๆนั้นเราได้รับงบมาจากรัฐบาลตามรายหัวเท่านั้น เมื่อได้รับงบตามรายหัวเท่านั้นเงินในส่วนของค่าต่างๆที่มีเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายในวิทยาลัยต้องบริหารจัดการขึ้นมาทุกวิทยาลัยในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยเขาก็เก็บเหมือนกันคุณจะเรียนที่ไหนอย่างไรแล้วแต่
เฮ้ยตรงไปไหนวะ
เพราะเราต้องใช้
ไป อ๋อ
ภายในวิทยาลัย เข้าใจไหมคะลูก ค่ะค่ะค่ะอยากถามเรื่องสีอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวลูกก็จะชมกันในเรื่องสีก็จะทราบในส่วนต่างต่อจากนี้ก็เรื่องกีฬาสีนั้นเป็นเรื่องของงานของลูกเองนะคะซึ่งตอนเรามาแจ้งนี้นะคะลูกฟังนะคะ เรื่องกีฬาสีนั้นเป็นเรื่องของลูกๆที่ต้อง เนินการเอง ปีการศึกษาหน้าที่หลายคนหน้า เรื่องการทรัพยากรที่ผมบอกไว้แล้วว่าบางเรื่องที่ลูกเองมาเราจะไม่เก็บแต่ลูกต้องไปดำเนินการตามกระบวนการของลูกลูกเองนะคะเพราะว่าในส่วนนี้ เรื่องร้อยแปดสิบบาทเพื่อตลาดที่สูงขึ้นมานั้นเป็นเรื่องของนโยบายเรื่องการทำงานของเองซึ่งตรงนี้ผอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นเรื่องนโยบายการทำงานของโรงเรียนนะ นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ฟังแล้วเข้าใจไหมลูก
ต่อไปก็คือว่าโรงการ ผมอยู่มานานแล้วครับ ทุกปีทุกครั้ง เก็บแล้วคนละร้อยห้าสิบบาท
ไม่ใช่ค่ะปีปีที่แล้วร้อยห้าสิบบาท นะคะ
ทำไมปีนี้ไป
ปีนี้ร้อยแปดสิบบาทเพราะปีที่แล้วเขาบอกว่ามันไม่พอเป็นเรื่องของกระบวนการในการเสนอเขาเขาเสนอรับขึ้นมา
เอ่อนะครับ
ค่ะ
เวลาเข้าไปแล้วอ่ะนักศึกษา จะต้องหาเคาน์เตอร์เอง ซึ่งตรงนี้ว่า ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวประชุมกันในเวลาในเด็กคุยกันแล้วก็เราพิจารณาขึ้นมาในขั้นตอนนะ นะคะ
ทำไมต้องใส่แค่สองวัน
เข้าใจไหมลูกเดี๋ยวเรื่องภาษีต้องชัดเจนนะคะแล้วก็พิจารณาขึ้นมาแล้วกันตามขั้นตอนเราเข้าใจไหมคะลูก พ่อขออนุญาตตอบแทนลูกคนที่ได้ตั้งใจฟัง และสิ่งที่เสนอขึ้นมานั้นผอจะนำเข้ามติกรรมการบริหารสถานศึกษาและก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ดำเนินการให้ขอจบในเรื่องของการลูกวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครูในนามหัวหน้าแผนกนะคะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าหัวหน้าแผนกรับทราบใช่ไหมคะ รับทราบหัวหน้าแผนก แล้วก็มติออกมาในลักษณะ ครูซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกค่ะ อย่างน้อย ก็ยอมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความจริง ใช่ไหมคะ
โทรไปบอกพี่เป้พูดต่อ
ว่านะคะ
อาจารย์ทัศนีไม่ออกไปมั้งวะ
ถามคติของเธอว่าลักษณะมัน ตามมติที่ท่านรองได้ถาม ตามมติที่ท่านรองได้อ้างไหมว่ามาจากหน้า เรื่องเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ ขอบอกนะคะเรื่องเพื่อควบคุมคนทั้งที่ประชุมแล้วก็มีความคิด เสนอความคิดเห็น ควบคุมคนบอกว่า ให้ถามถึงหน้าสังคม ให้เด็กนักเรียนทุกคนรับทราบ ซึ่งหัวหน้าคณะ ด้วยแล้วบอกว่า นักเรียนทุกคนต้องรับทราบก่อนจะทำอะไรจะสั่งเรื่องก็หรือว่าจะทำยังไงต้องถามความเห็นของนักเรียนก็คงไม่ทราบเหมือนกัน น้อยน้อย วันนี้ ก็ จะรู้ว่า เขานะ พวกเรา
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาต